สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนากะสิมาให้ตามต่อแนวทางของหวยลาวเนาะค่ะ เป็นจั่งใดน้อ ผู้ใดโชคหมานกันแน่บ่เนาะค่ะ หวยลาวของเฮาก็ถืกเด้อค่ะ เข้า ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้ไว้ 09 ค่ะ เพิ่นก็บอกไว้ว่าทุกตัวไปกลับ มันก็ออกตัวกลับเนาะค่ะ 90 ก็แสดงว่าถือว่าเลขลาวของเฮาเข้าเนาะค่ะ พี่น้องทางฝั่งลาวเป็นจั่งใดน้อ เบิ่งติดตามทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลบ่น้อ คันเบิ่งก็กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องของคนบ้านนาแหน่เด้อค่ะ และเลขอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ถืกต่อกันมาสองมื้อแล้วเด้อค่ะ วันพฤหัสวันจันทร์ค่ะ ถืกตรงๆ มาสองงวดแล้วค่ะ สำหรับผู้ใดได้เข้าเบิ่งก็สิรู้เนาะค่ะ ว่าเลขของเฮาเข้า เลขของเฮาถืก สำหรับลาวงวดวันที่ 10 นี่ค่ะ มื้อวันที่ 10 นี่ เลขวิ่งเลขเด่นของช่องเฮาก็สิมี 7 0 3 เด้อค่ะ เลขวิ่งเลขเด่น มื้อนี่ก็เลขวิ่งเลขเด่นของเฮาก็เข้าเด้อค่ะ ผู้ใดเล่นเลขวิ่งเลขเด่นนี่สิบ่หลุดเลยค่ะ แล้วก็มาจับคู่ให้บนล่าง มันก็สิออกอยู่ 90 เนาะค่ะ สำหรับวิ่งเด่นมื้อนี้ก็สิมี 7 กับ 0 กับ 3 นี่ล่ะค่ะ สามตัวเพิ่นก็จับคู่ให้ก็สิมี 235 935 803 703 นี่ล่ะค่ะ คือสามตัวของเฮามันสิมีอยู่สี่หาง สำหรับสองตัวบนล่างไปกลับเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้ไว้อยู่หกคู่หกหางค่ะ กะถือว่าบ่หลายเนาะค่ะ กะพอเล่นพอลุ้นค่ะ ทางช่องของเฮาก็จับคู่ให้ก็สิมี 03 04 05 34 35 45 นี่ล่ะค่ะ คือ หวยลาวของเฮามื้อวันที่ 10 เนาะค่ะ พี่น้องทางฝั่งลาวก็เบิ่งเด้อค่ะ ติดตามทางช่องของเฮาไว้เด้อค่ะ ว่าหวยลาวเฮาถืกเฮาเข้าอีหลีค่ะ แล้วก็พี่น้องเอฟซีท่านใดเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลแหน่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮาเป็นช่องน้องใหม่ เฮาก็เฮ็ดใหม่ก็บ่คันได้มีผู้ใดมาเบิ่งมาเข้าติดตามหลาย ทางช่องของเฮาก็ฝากพี่น้องเอฟซีไว้แหน่เด้อค่ะ สำหรับเลขของเฮาก็ว่ามันเข้าล่ะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เลยมาให้ช่องของแอดได้เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องเฮาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ